ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC การ ธีรพงศ์ทุกคนครับ มื้อนี้พบพ้อผมกับการ ธีรพงศ์นะครับ คือเก่าแล้วครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานะครับผม มื้อนี้พบพ้อผมนะครับ ตอนค่ำๆนะครับ วันนี้มาค่ำจักหน่อยนะครับ บรรยากาศตะเว็นตกดินแล้วนะครับผม มาครับ วันนี้ครับ บ่ต้องเว้าหลายครับ ได้ผัดไทยนะครับ นี่ครับ ผัดไทยแซ่บๆนะครับ บ่ได้ใส่ผักมานะครับ ก็ซื้ออยู่ตลาดนะครับ ห่อ 10 บาทนะครับ นี่ครับ ครับ ได้เป็นชาเย็นนะครับผม นี่ครับ แซ่บนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่กินนะครับ ก็ฝากไปติดตามช่องติกตอกใหม่ของผมนะครับ เพราะช่องเก่าของผมถูกแบนนะครับผม ก็เลยไปสร้างช่องใหม่ผมลงถิ่มลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์เนี่ยครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ FC ไปติดตามให้นะครับเด้อ ครับ คำแรกครับ มาจิ้มครับ แซ่บครับ ใช่ครับผม ครับ ฝากพี่น้องนะครับ FC ไปดันช่องติกตอกผมให้ผมได้นะครับ เพื่ออาจจะได้กล้องช่องเก่าผมเนี่ยครับผม ถูกแบนนะครับ มาครับ ลูกน้องผมครับ มาราคาผมนะครับ นี่ครับ แซ่บครับผม ช่วงนี้อากาศหนาวๆนะครับ ก็ FC ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับผม ออกข้างนอกก็ใส่เสื้อหนาวดีๆนะครับผม หนาๆนะครับผม ครับผม ทำยังไงครับผม FC ท่านใดท่านใดกินข้าวก็หากับข้าวหาปลากินของผมนะครับ นี่ครับ ครับผม ใส่พริกครับผม แซ่บแซ่บครับผม แบบทำนี่ครับมาใหม่ FC ทุกท่านนะครับผม รสชาติกลมกล่อมดีนะครับผม กินน้ำน้อยครับ ช่วงนี้ได้ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งเรื่อยๆอยู่นะครับผม ก็เริ่มมีเวลานะครับผมช่วงนี้ก็ ใกล้จะฝึกงานนะครับผม ใกล้ปิดเทอมแล้วครับผม ครับผม ไอ้มีเสียงแมลงนะครับผมกับเสียงนกนะครับผม ฮ้องอยู่นี่นะครับนกกาเหว่านะครับ เนี่ย ครับแซ่บครับ สุดยอดครับ แซ่บครับ เจ้าครับพี่น้องครับ อย่าลืม FC ครับผม ไปกดติดตามช่อง TikTok ใหม่ของผมครับ คือช่องการธีรพงศ์นะครับผม ผมได้ถิ่มลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็ <coughs> ฝาก FC เด้อครับเด้อช่วยผลักดันผมนะครับ ให้ผู้ติดตามผมขึ้นมานะครับผม ก็ เสียดายครับผมบ่รู้ว่าโดนแบนได้นะครับก็ฝาก FC นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผม ขอลาไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนื่องจาก <coughs> อิ่มแล้วนะครับผม ก็เจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ